สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ มองเห็นบ่ มองเห็นเนาะ <coughs> มองเห็นอยู่แต่ไม่ชัดนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจวันที่สิบแปดนะครับสิบแปด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้ชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อะไรดำๆอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง อืม มันเป็นแผลเก่า มันเป็นแผลเก่าสมัยที่ไป ไปรบที่สงครามเวียดนาม ได้แผลมาหนึ่งอันนะครับ <laughs> อ่าครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามเลยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะมาชมกันเลยนะครับอืมครับ ครับ หนึ่งสองสามนะครับเน้นที่หนึ่งกับสองนะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งแปด สี่สองสองสี่ห้าสองสองห้าหกสองสองหกเจ็ดสองสองเจ็ดแปดสองสองแปดนะครับ ถ้าสามมาล่ะ ทำไงดี ถ้าสามมาก็จัดเลยถ้าคิดว่าสามถ้ารักสามนะไม่ใช่ว่าถ้าสามมานะ ถ้าใครรักสามก็จัดสามไปกับ สี่ห้าหกนะอ่าครับตามนี้นะครับ ฮานอยฮานอย โอเค ขอเน้นที่หนึ่งนี่แหละเอา เน้นที่หนึ่งนะเอาสีอื่นบ้างก็ได้ เดี๋ยวมันหมดเอาแต่สีเดียว สี่ห้าหกนะตรงนี้นะ อ่าสีเขียวก็ได้นะครับประมาณนี้นะชนชอบคอยนำไปใช้นะ กี่นาทีแล้วอ่ามาดูใกล้ๆหน่อย อ่าครับ เอาสีแดงก็ได้ไม่งอ อ่าตรงนี้นะครับ ครับ ไม่งอไม่งอ มีมีใครบ้างที่เกิดมาไม่เคยง้อ มีไหม มันก็มีนะ ไม่เคยง้อใครเลย เพราะว่าความมั่นใจ อยู่สูงมาก ไม่ง้อใคร ไปรักใครแล้วใครเขาไม่รักตอบก็ไม่ง้อ เพราะว่ามีความมั่นใจสูง ผิดกับคนบางคน ถ้าเขาไม่รักตอบ จะเป็นจะตาย <laughs> อกหักตั้งแต่รัก คิดจะรักแล้วว่างั้นเถอะ <laughs> เอาพูดเรื่องเรื่อยเปื่อยนะครับเอาจดไปนะครับจดไปนะเราเน้นที่หนึ่งเราก็เอาที่หนึ่งนะ อืมตรงนี้นะครับ มีใครเคยปลงตกบ้างไหม ปลงทุกเรื่องเลย อะไรที่ไม่ไม่สมหวังจะ ยอมรับแล้วก็ปลงหมดเลย อย่างแทง จัดจัดจัดฮานอยอย่างเงี้ยทุกฮานอย มันมันมันไม่เข้าสักฮานอยเลยปลงไหม มันก็ทุกข์นะ ถ้าทุกข์ก็คือปลงไม่ยงเนาะอืม ครับไม่ได้ประมาณนี้มันก็คือทุกข์ล่ะทำให้เสียเงินนะ อ่าจดแล้วยังครับจดแล้วเนาะครับก็จดไปนะครับขอให้ สู้ๆนะครับอืมไม่ว่าจะกรณีไหนเลขมันก็มีมีเข้ามีหลุดนะเป็นของธรรมดานะครับแต่ก็ดูโชคดูจังหวะดูดวงของตัวเองด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงแต่ละวันแต่ละวันนะถ้าเกิดโดนตลอดนี่จนกระทั่งไม่มีความมั่นใจ เลย คือใจสั่นใจเสาะทุนก็หมดอะไรแล้วก็หมดให้หยุดนะครับให้หยุดพักนะ หยุดพักหยุดถาวรเลยก็ได้นะครับประมาณนี้ถ้าหยุดถาวรเลย ไม่ก็ไม่ดีอีกแล้วไม่ได้เข้ามาดูคลิปอาจารย์อีกแล้ว <laughs> เข้ามาลุ้นๆลมเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเฮงๆๆนะครับครับ อย่าพายเรือทวนน้ำนะมันเหนื่อยนะครับประมาณนี้นะครับรอจังหวะดีๆค่อยพายต่อนะครับอ่าครับ